สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับไปเดินเที่ยวเล่นครับในงาน Thailand Mobile Expo ในสิ้นปีนี้ที่จัดอยู่ช่วงอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับครั้งนี้เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนครับกลับมาจัดที่ในส่วนของตัวศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะครับจากเดิมที่จัดที่ไบเทคในงานเนี่ยความคึกคักเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นวันแรกเลยที่ผมไปนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับอะไรบ้างมีมือถือแบรนด์อะไรมาขายบ้าง แล้วก็มี gadget นะครับหรือว่า accessory อะไรที่น่าสนใจในงานเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับและที่สำคัญเลยบอกไว้ก่อนก็จะเป็นคลิปที่พาไปซื้อ iPhone 15 Pro ด้วยนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเจอที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันเลยครับ เดี๋ยวเจอที่นู่น ตอนนี้ผมก็ถึงในส่วนของตัวศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยจริงๆก็มีหลายงานนะครับจัดพร้อมกันอยู่นะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นงาน Thailand Mobile Expo นะครับที่ผมมาในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ครึ่งฮอนะครับเขาจะจัดเป็นงาน Thailand Mobile Expo นะครับฮอเขาใหญ่นะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวงาน EVexpo อะไรของเขานะครับ ก็จะเป็นงานของรถไฟฟ้าเลยนะครับเรื่องของตัวพลังงานไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ก็มีสอดแทรกเข้ามาในงานนี้ด้วยนะครับ ผมก็เริ่มด้วยการเดินดอมๆเข้าไปในงานนะครับ ซึ่งบรรยากาศผมมาช่วงเช้าๆของวันแรกของงานเลยนะครับ คนสำหรับวันแรกช่วงเช้าผมก็ถือว่าเยอะกว่าที่คาดนะครับ ก็มีคนเดินจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซื้ออุปกรณ์ gadget IT หรือว่ามือถือเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยก็มีบูธหลายแบรนด์มาจัดกันเยอะมากๆเลยครับสำหรับมือถือในฝั่ง Android เองมีทุกแบรนด์ครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo vivo Realme ZTE นะครับที่เพิ่งกลับเข้ามาทำตลาดเนี่ยก็มีบูธในงานด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงพวก dealer ต่างๆนะครับ PG Phone นะครับหรือว่า Banana IT JIB ในงานนี้ก็มานะครับและในส่วนของตัวมือถือ iPhone เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีแทบทุกบูธอยู่แล้วนะครับพวกในส่วนของตัวค่ายมือถือ Operator เนี่ยหลักๆในงานก็ตอนนี้มีอยู่2ค่ายแล้วก็มาในงานทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็น AIS เองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว True นะครับที่รวมกับ dtac แล้วนะครับก็เป็นในส่วนของตัว True อย่างเดียวนั่นเองก็มีในงานเช่นเดียวกันนะครับหลักๆในงานนะครับก็จะเน้นในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับมือถือที่เป็น Android เนี่ยของแถมลดแหลกแจกแถมเพียบมากๆนะครับส่วนส่วนลดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับในงาน แต่ว่าผมมองว่าของแถมมันค่อนข้างที่จะทุ่มๆเยอะๆเหมือนเดิมตามสไตล์ Thailand Mobile Expo เลยนะครับงั้นในงานเองสำหรับใครที่สายกดออนไลน์นะครับก็มีบูธ Lazada มาตั้งด้วยสำหรับใครกดโค้ดซื้อในงานนะครับซื้อออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันซื้อเสร็จปุ๊บก็รับของหน้างานเลยอะไรแบบนี้นะครับส่วนเสริมเพิ่มเติมที่ผมมองว่าในปีนี้งาน Thailand Mobile Expo น่าสนใจมากกว่าการมาซื้อมือถือเครื่องใหม่เนี่ยก็คือในส่วนของตัว gadget ต่างๆนะครับ พวก Case accessory สายชาร์จนะครับ SSD แล้ว storage ต่างๆเนี่ยขนมานะครับโชว์ในงานกันเพียบแล้วก็ลดราคาค่อนข้างเยอะ อันนี้ลดจริงด้วยนะครับ เทียบกับออนไลน์แล้วเนี่ยบางอย่างถูกกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ รวมไปถึงที่ผมมองว่าทำให้ผมเสียตังค์เลยในงานนี้นะครับ ก็คือในส่วนของพวก Case มือถือนี่เองนะครับ พวก Case accessory ต่างๆนะครับ รวมถึงฟิล์มกระจกเนี่ย clearance เนี่ยค่อนข้างเยอะ รวมถึงพวกฟิล์มกระจกอะไรในงานเนี่ยก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ซื้อมือถือเองก็บางทีก็แถมติดฟิล์มกระจกไปเลยก็มีนะครับ แต่อีกตลาดหนึ่งในงานที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในส่วนของตัวตลาดในการขายเครื่องนะครับ สภาพพวกเครื่อง demo เครื่อง Clearlance นะครับหรือว่าเครื่องมือ2นะครับในงานก็จะมีบูธพวกนี้อยู่ด้วยนะครับใครที่หามือถือไปให้ทางครอบครัวใช้นะครับไม่ได้ซีเรียสมากนะครับเป็นมือถือที่ demo มาแล้ว หรือว่าเป็นมือ 2 หรือว่ายังไม่แกะซีลแต่ว่าเป็นรุ่นเก่าตกรุ่นเนี่ย Clearlance เนี่ยในงานมีและราคาค่อนข้างดีเยอะมากนะครับรวมถึง gadget ด้วยนะครับนอกนั้นพวกลำโพงหรือพวก gadget อย่างอื่นเนี่ยในงานมีหลายแบรนด์ที่ให้เลือกเยอะมีแบรนด์ใหม่ๆน้องใหม่มาเพียบและราคาดีมากๆใครก็สนใจก็ลองไปเดินดูในงานได้นะครับแต่สำหรับประเด็นหลักในคลิปนี้ก็คือนอกจากผมมาเดินแล้วเนี่ยผมก็คือมีแผนมาซื้อ iPhone 15 Pro ด้วย ต้องบอกว่าในรอบ Pre-order เขาก็จะเอาเครื่องเข้ามาเท่าที่ Pre-order นะครับหมดแล้วก็คือหมดนะครับจะมีพวกรุ่นแปลกๆความจุแปลกๆเท่านั้นที่เหลือที่ซื้อได้ตลอดนะครับมันไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้น แต่แค่รุ่นที่เป็นรุ่นแบบ basic พื้นฐานรุ่น standard อะไรแบบนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะหมดนะครับสีพวก Natural Titanium เนี่ยขายดีมากสำหรับ iPhone 15 Pro นะครับตัวสีอื่นเนี่ยเหลือเพียบนะครับแต่ผมต้องการ iPhone 15 Pro รุ่นเริ่มต้นสี Natural Titanium คือรุ่นฮิตนี่แหละในช่วง Pre-order เนี่ยคือผม pre-order ไม่ทันเพราะว่าผมทำธุระอย่างอื่นอยู่ด้วย แล้วก็ผมไม่ได้รีบร้อนในใช้งานขนาดนั้นรวมถึงเป็นเครื่องล็อตแรก ผมยังไม่สบายใจรอเฟิร์มแวร์นิ่งต่างๆนะครับโปรก็ไม่ได้เร้าใจอะไรขนาดนั้น ผมก็เลยยังไม่ซื้อช่วงนั้นนะครับจนรอมางาน Thailand Mobile Expo นะครับปรากฏว่าผมเดินเข้าไปในงานนะครับผมถามแทบทุกบูธที่มี iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ขายนะครับทุกบูธบอกกันหมดว่ามีทุกรุ่นทุกสีทุกความจุนะครับเพราะฉะนั้นใครไปงานเนี่ยในช่วงเนี่ยวันแรกๆวันเสาร์วันศุกร์นะครับผมว่ายังไงก็มีเครื่องได้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอน แล้วก็ผมให้เขาเช็คในสต็อกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆทุกร้านเหมือนกับเขากักตุนนะครับในส่วนของตัวสต็อก iPhone 15 และ 15 Pro เนี่ยมาขายในงานนี้เฉพาะเพราะฉะนั้นใครหา iPhone อยู่ในงานนี้ไปสอยได้เลยนะครับในส่วนของตัวเรื่องโปรโมชั่นนะครับคือแต่ละร้านหลากหลายเราอาจจะคิดว่าโปรมันต่างกันในเรื่องของตัว iPhone แต่ผมบอกได้เลยว่าจากที่ผมได้เดินในงานนะครับใครซื้อ iPhone 15 หรือ iPhone 15 Pro นะครับถ้าโปรผ่อนบัตรเครดิตพวก cashback นะครับมันจะมีโปรกลางทั้งงานของ Thailand Mobile Expo นะครับถ้าว่าโปรโมชั่น cashback ละเป็นโปรโมชั่นเดียวกันหมดทั้งงานนะครับจะมีแค่บางร้านเท่านั้นบางเจ้าเท่านั้นที่มีโปร cashback ไม่เหมือนคนอื่นนะครับอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวบางร้านนะครับผ่อนบัตรเครดิตแบรนด์นี้ได้ แต่บางร้านนะผ่อนบัตรเครดิตแบรนด์นี้ไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ต้องลองเลือกดูนะครับแต่หลักๆ cashback เท่ากันโปรคล้ายๆกันหมดเลยทั้งงานนะครับก็จะมีพวกโอเปอเรเตอร์เท่านั้นนะที่ผูกโปรแล้วจะได้ราคาเครื่องที่ถูกกว่านั่นเองนะครับแล้วคำถามนะครับผมซื้อ iPhone 15 ตัวไหนนะครับก็ผมซื้อ iPhone 15 Pro สี Natural Titanium 128 GB นะครับธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งจากก่อนหน้านี้ไม่มีของในงานมีของเหลือเฟือนะครับถามว่าผมซื้อบูธไหนได้โปรอะไรมานะครับตอนแรกผมดูอยู่หลายบูธมากผมเป็นลูกค้า AIS อยู่แล้วผมก็ไปดู AIS นะครับไปดู True นะครับเครื่องเปล่ามันก็ไม่ได้ลดอยู่แล้วนะครับไปดูพวก Banana JIB ดูทุกร้านนะครับ iStudio นะครับสรุปไปมานะครับด้วยประเด็นหลักคือผมถือบัตรหลักนะครับที่ผมต้องการใช้งานเนี่ยหลักๆเป็น KTC นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบัตรธนาคารอื่นผมมีแต่ผมยังไม่อยากใช้งานนะครับเพราะฉะนั้น ในงานประเด็นคือบัตรที่ได้ cashback เยอะที่สุดในงานนะครับคือ SCB นะครับรองลงมาคือ KBank นะครับแต่ผมอ่ะจะใช้ KTC นะครับในการทำผ่อนชำระแล้วก็รับ cashback แล้วก็ใช้แต้มแลกนะครับหลายๆเจ้าแทบทุกบูธเลยนะครับในงานเนี่ยบัตร KTC เนี่ยบางเจ้าผ่อนไม่ได้ก็มีครับอย่างเช่น AIS เนี่ยผ่อนบัตร KTC กับ iPhone ไม่ได้นะครับแล้วก็ผ่อน 0% ได้สูงสุดแค่ 6 เดือนนะครับ 10 เดือนเสียดอกนะครับจนผมเดินลัดเลาะไปมา AIS ไม่ได้ iStudio 7 ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับสรุปสุดท้ายนะครับผมไปจบกับร้านที่ผมไม่ได้คิดที่จะมองหรือว่าเป็นตัวเลือกแต่แรกนะครับผมก็ได้เครื่องนะ iPhone 15 Pro ตัวนี้นะครับจากร้าน JIB นั่นเองนะครับ JIB เป็นร้านเดียวนะครับที่รับบัตร KTC แล้วผ่อน 0% 10 เดือนได้ แล้วก็ไม่เสียดอกรวมไปถึงสามารถแลกแต้มได้อีกนะครับก็ใช้แต้มแลกไปนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ใช้แต้มแลกเอานั่นเองนะครับก็ได้จากร้านนี้แล้วก็ของเขามีอยู่แล้วนะครับก็สรุปท้ายผมได้ iPhone จากร้าน JIB นะครับเพราะว่า AIS เองผมลองดูแล้วผูกโปรเดิมที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันคุ้มมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมใช้แค่เท่านี้จริงๆไม่ได้ใช้เยอะกว่านี้นะครับการที่ผูกโปรเครือข่ายแล้วจะลดราคาเครื่องเนี่ยคุณต้องใช้เยอะด้วยถึงจะคุ้มค่านะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ขนาดนั้นแล้วก็โปรใหม่ที่มันบังคับให้ผูกเนี่ยผมดูแล้วนะครับมันไม่คุ้มเท่าโปรเก่าที่ผมใช้อยู่นั่นเองผมก็เลยเลือกไม่ผูกโปรพอไม่ผูกโปรซื้อเครื่องราคาเปล่าก็ราคาก็ไม่ได้ลดอยู่แล้วแล้วก็ cashback อะไรต่างๆก็ผ่อนบัตร KTC ไม่ได้ก็เลยไม่ได้เลือก AIS นะครับไปดูร้านอื่นปุ๊บปั๊บโปรราคาคล้ายกัน KTC ไม่ค่อยมีในส่วนตัวการผ่อน KTC จะมีอยู่แค่ 2-3 เจ้าเท่านั้นนะที่สามารถผ่อน 0% 10 เดือนแล้วก็สามารถแลกแต้มได้นะครับก็มาจบที่ JIB อันนี้ก็แชร์เป็นประสบการณ์แล้วกันในงานครับหลังจากช็อป iPhone เสร็จนะครับผมก็เตรียม Case ไปในงานเรียบร้อยคือผมเนี่ยซื้อ Case ก่อนเครื่องอีกนะครับก็ Case อันนี้ผมนะครับเลือกเป็นในส่วนของตัว Devil Case นะครับชอบเป็นส่วนตัวนะครับก็คือหิ้วมาจากบ้านเลยก็ได้เครื่อง iPhone 15 Pro เสร็จก็ใส่เลยเรียบร้อยนะครับเหลือกระจกฟิล์มเดี๋ยวไปติดของซีล็อตอีกทีหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเสร็จแล้วมีอะไรต่อผมก็ไปเดินช้อปปิ้งดู Gadget ต่อนะครับก็ไปได้ Case iPhone 14 Pro นะครับมาด้วยนะครับเพราะว่าคือ 14 Pro ผมก็ยังใช้อยู่นะครับก็ของ Element อย่างที่บอกไปแล้วนะครับนอกนั้นผมก็เดินดูงานนะครับที่น่าสนใจเนี่ยคืออย่างที่บอกคือเครื่อง Clearlance เลยในงานนี้นะครับ Gadget Clearance ต่างๆตกรุ่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ Gadget Accessory แบรนด์ใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจในงานนี้นั่นเองอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดในงาน Thailand Mobile Expo หรือ TME ของสิ้นปีนี้ที่ผมไปเดินมานะครับแล้วก็นอกนั้นผมก็มีการเดินไปเยี่ยมแวะเวียนครับในส่วนของตัวโซนที่เป็น EV Expo นะครับน่าสนใจไม่น้อยนะครับสำหรับใครที่เดินงานมือถืออยู่แล้วนะครับไหนๆก็ผ่านแล้วก็แวะหน่อยนะครับเป็นอีกโซนหนึ่งก็มีรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหม่มานะครับน้องใหม่รถไฟฟ้าจากค่ายจีนเหมือนกันแต่ว่าหน้าตาสวยมากน่าสนใจเหมือนกันนะครับพวกเจ้าตลาด EV ต่างๆก็มาหมดนะครับทุกแบรนด์นะครับก็มีน่าสนใจทั้งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั้งรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับมีรถไฟฟ้าทั้งนี้แต่ที่น่าสนใจกว่ารถไฟฟ้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะก็คือพวกในส่วนของตัว solution ต่างๆนะครับหรือว่าในส่วนของตัวเรื่องของตู้ชาร์จไฟนะครับมีหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนและรัฐนะครับมามีการตั้งตู้ชาร์จนะครับในการโชว์แล้วก็เหมือนกับทำโปรในส่วนของตัวการปล่อยเช่านะครับก็อารมณ์เหมือนให้เราเนี่ยไปทำการเซ็นสัญญาเขานะครับซื้อตู้ไปนะครับแล้วก็ ปล่อยชาร์จนั่นเองแล้วก็เราก็จะเก็บตังค์เหมือนธุรกิจปั๊มน้ำมันหรือว่าธุรกิจแบบเติมเงินอะไรแบบนั้นนะครับก็อันนี้เป็นประเด็นหลักๆนะครับก็เป็นการพาไปเดินในงานนะครับ Thailand Mobile Expo นะครับในปีนี้แล้วก็ไปซื้อเครื่อง iPhone 15 Pro ด้วยก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ใครสนใจรีวิว iPhone 15 Pro อยู่ก็รอติดตามมาได้เลยผมเป็นคนที่ไม่ได้รีบและไม่ได้ซื้อใน Day 1 มีเหตุผลอยู่แต่ไว้ทำคลิปพูดอีกทีนึงในอีกคลิปนึงนะครับแล้วก็มารีวิวให้ได้ชมกันจริงๆนะครับว่าใช้งานจริงๆมันเป็นยังไงใช้เวลา test หน่อยนะครับลองเล่นกับมันสักพักเฟิร์มแวร์เนี่ยผ่านมาเดือนนึงแล้วก็น่าจะนิ่งแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่อยากรีวิวช่วงแรกๆเพราะเฟิร์มแวร์มี bug เฟิร์มแวร์ไม่นิ่งนะครับอุปกรณ์มี defect เยอะหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็ชัดเจนชัดเจนให้ดูว่าใช้งานจริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วก็ติดตามกันไว้ได้เลยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับส่วนใครมีความเห็นในคลิปนี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยก็คลิปนี้เป็นคลิปที่พาไปชมในงานแล้วก็มาเล่าบรรยากาศแล้วก็ความน่าสนใจในงานให้ฟังนะครับผมว่าใครไปในงานก็น่าจะได้อะไรติดมือมาบ้างเพราะว่า gadget หรือสายชาร์จอะแดปเตอร์อะไรเงี้ยคือของดีๆแพงๆในงานเนี่ยลดราคาค่อนข้างเยอะนะครับน่าสนใจนะครับทิ้งท้ายคลิปนี้ถ่ายด้วย iPhone 14 Pro นะครับกล้องหน้าด้วยนะก็ดูคุณภาพแล้วก็ในงานก็ถ่ายในด้วย iPhone 14 Pro กล้องหลังทั้งหมดลองดูคุณภาพดูแล้วเดี๋ยวไว้รีวิว iPhone 15 Pro มาเทียบกันว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ไบร์ทขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ